สวัสดีครับ ผมคือ Amerald และนี่คือเกม Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ Emergency Broadcast System ประเทศของเจ้าชายจอร์จเขตพำนักได้ ไปที่การดูแล ตึก 147 เคฟวูด AVE แล้วก็จะมีการรับตัวทุกๆ 15 ทีจากสถาบันมหาลัย อพยพฉุกเฉินกำลังดำเนินการอยู่ ไปที่นั่นทันที ไปที่บ้านพักฉุกเฉินทันทีทหารจะไปที่นั่นเพื่อไปพบคุณ แล้วก็เอารูปถ่าย ID แล้วก็จะเอา item baggage baggage แปลว่าอะไรอะกระเป๋าสัมภาระหรือระวังการล็อกของคุณด้วย ระวังด้วย โอเคมา มาเลย แสดงว่าอยู่ในจุดไอ้นี่ดิ จุดอพยพ โอเคตรงนั้นไงอพยพ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนโจมตีไหนครับ เฮ้ย <laughs> ขอยืมหน่อย จะไปใช้ เกนเนอร์ โอ้โห นิว อุ้ย โอ้โห มีคนเจ็บด้วย แมคคอร์ด แฮมมอน คาสโตน โอ้โห อุ้ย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 โอ้โห เฮ้ย อย่าตายนะ อย่าตาย เป็นไงบ้าง นอนพักอยู่ ทำงานช่วยชาติ แล้วเข้ารีบไปต่อ เพราะเราเอาก้าวไม้แล้ว โอเคครับ 2-1ฟังนะ จุดอพยพจุดนี้โดนโจมตีอย่างหนัก แล้วก็ต้องยื้อเวลาหน่อย ฮูล่า โอเค ฮูล่าลุกกันเลยจ่าฟอลลี่เป้าหมายตามจ่าฟอลลี่ นี่มัน Washington DC ใช่ไหม นั่นไง Washington DC อเมริกา โอเคพร้อมแล้วออฟเดลโอแอคคอร์ดวันที่5 6:35 ทีเจมส์รามิเรสสไนแป๊บหนึ่งมีทีมสไนเฮ้ยระวังระวังระวังโอเวอร์ลอดนี่คือฮัตเตอร์21ต้องการสนับสนุนทางอากาศ สนับสนุนทางอากาศกำลังติดงานอยู่อะแล้วก็ ไปที่ทางตะวันตกได้ไหมโอเคนะเดี๋ยวไปช่วยให้ โอเคครับอุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนออกมาจากเขตค่ากันก่อนเดี๋ยวพวกเราจะยื้อเวลาให้ผู้อพยพโอเคนะ โอเวอร์ลอด21กำลังทำงานอยู่พวกเราไปที่ทางตะวันตกแล้วก็ไม่มีการสนับสนุนแล้วก็ไปกันเอง โอเคครับเดี๋ยวเข้ารีบไปรีบไปรีบไป รีบไปช่วยเหลือก่อนโอเคนะ ฮัตเตอร์21นี่คือโอเวอร์ลอดหน่วยซีกำลังเข้าที่อยู่จากทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ที่ตึกแล้วก็ไปชั้นสูงสุดแล้วก็ไปฆ่าศัตรูที่ยิงข้างบน เอาล่ะทุกคนได้ยินแล้วนะโอเคนะไปตามจุดที่ mark ไว้ พร้อมนะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วรีบไปรีบไป โอเคโอเคโอเค รีบไปเร็ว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  แปลผิดแปลถูกขออภัยนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนพูดเร็ว โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเขารีบไปรีบไปอุ้ยนั่นแน่นั่นแน่เห็นแล้วเห็นแล้ว ร่วงเลย เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยใช้ grenade launcher เฮ้ยน้อยนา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  อุ้ยเกือบไปแล้ว grenade launcher เลข3เย้ง บึมเดี๋ยวเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว โอ้ยโอ้โห นี่แน่ เย่งเย่งเย่ง ขบวนขบวนขบวน เดี๋ยวเข้าดันต่อไปดันต่อไป เดี๋ยวเข้าเอ้ย แตกยังแตกยังเติมก่อนเติมก่อน ลามิเลส76เติม อร่อย ดันต่อไปดันต่อไปไปข้างหน้าไปข้างหน้า หมดยังหมดยัง ศัตรู ระวังด้วยระวังด้วย เดี๋ยวเข้ารีบไปรีบไป
2-1 actual.
F N F L
Inside and proceeding to the
พวกเรากำลังไปชั้นสองอยู่ โอเคครับ Overlord รับทราบทุกคนอ่ะมีปืนสองด้วยเฮ้ยใคร ฮะใครยิงเมื่อกี้ ช่างมันช่างมันช่างมัน ศัตรู ปืนสอง ดีนะมีปืนสองติดไว้ โอเค reload ก่อน reload ก่อน อ่ะ อย่าอ้าย เฮ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยปืนซอง โอ้โหโอ้ cover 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 ด่วนเลย อ่ะ เย่เช็คด้วยเท่เหลือเกิน มา ศัตรูไหน นั่นนั่นเห็นแล้วแล้วแล้ว เอามาเอามา มาประชิดนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยระวังหน่อยระวังหน่อย โอเคโอเคแตกแตกแตก reload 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 หมดเอาจ่าดุน จ่าดุนเกือบโดนยิงซะแล้ว โอเคมา reload ก่อน ไปชาร์จชาร์จชาร์จ เอาเล็งไม่ได้เอง เล็งไม่ได้เองโอ้โหสุดยอด เอาใครข้างหลังเนี่ยหลังเข้าหรือ เหลือเพื่อนยิงพวกเดียวกัน reload ก่อน reload ก่อน แท็กด้วยเท่เหลือเกินไประวังกันหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะโอ้ย
Fire team has been suppressed in Section 1 Alpha.
เอาละ กำลังไปที่ sector 1 Alpha
Solid copy, 2-1.
โอเคครับ โอ้เล่นยากอะ ทำวุฒาแล้วกัน
Overlord, this is Hunter 2-1 actual.
โอเคครับ Overlord นี่คือ Hunter 21ไปที่จุดเมเซนี่บอก
Proceeding to the mezzanine. LVLAV from DCT-1 to hold their fire.
LAV ด้วยนะ ว่าให้หยุดยิงก่อนโอเค
Over. Copy that, 2-1.
ครับผมโอเคโชคดีล่ะ
Good hunting.
ไหนศัตรูเมื่อกี้ หนึ่งตัว เฮ้ยใคร ยิง
Hostile suppressed in Section 2 Echo.
เอาละ มีศัตรูระวังด้วย
Roger that, 2-1.
โอเคครับ Hunter 21 โอเคช้าช้าช้า แป๊บหนึ่งมี night vision ประตู อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นเลย ทุกคนระวังทุกคนระวังรีบไปรีบไปรีบไป reload reload โอ้โหมันตื่นเต้นนะ อุ้ยโอ้โห Hunter 1มีศัตรูอยู่ตรงมุมตรงทางตะวันตกเฉียงใต้ โอ้โหศัตรูโอเคครับ Overlord เราเอากาไม้นี่ไงเห็นแล้ว ไม่ต้องเตือนหรอกอ้าวมันรู้แล้วมันรู้แล้ว เฮ้ย reload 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 โอเคเรียบร้อย มีหรือเปล่าเอ้ยใคร นู่นเอ้ยยืนระวังหน่อยยืนระวังหน่อย โอเคโอเค เฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหมันยิงมันยิง ลามิเลสไปเข้า cover นี่ไงตอนรับอยู่เลย โอ้โหมีน้ำใจมากๆนี่คอย assist เพื่อนได้นะเนี่ยไป อะไรเนี่ยฮะ ไปจะหมดแล้ว reload เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างข้างข้างจ้า นี่ไงนี่ไงหนึ่งตัวดำๆ โอเคเดี๋ยว ประตูประตูยิงยิงยิงมันชอบดักมันชอบดัก ยิงไปยิงไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้โหโอ้โหเอ้ยประตูมันชอบยิงอ่ะ จ้าจ้าจ้าขอหลบหน่อย ไปนะ โอ้ย โอ้ย อุ้ยโอ้โหยืนอย่างนี้เลย ไม่กลัวตาย อะไรเนี่ย C4 เดี๋ยวเข้าจาดิฟออกเดี๋ยวแตก ไม่รู้ละ จาแตกหรือเปล่า อันนี้ก็ยิงจ้างข้างเนี่ย เฮ้ยออกมาได้แล้ว โอเคเอาละ ทุกคน โอเคครับอ้าว จ่ายังไม่แตก ดีมากเลย โอ้ยอร่อย เดี๋ยวกระสุน รีบไปรีบไปรีบไประวังระวังขวาขวาขวาเคลียร์ เราอยู่ชั้น5แล้วนะกำลังไปที่มุมทางตะวันตกเฉียงใต้ โอเคครับโอเค อยู่ไหนอยู่ไหน ผมเจอการเคลื่อนไหวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังตามมุม ไป ปิ้ว ดูตามมุมดูตามมุม เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เฮ้ยโอ้ยจ่าโฟลี่ จ่านี้เดินระวังมากเลย นึกว่าศัตรูอุ้ยโอ้โหโดนอยู่ต้อนรับอยู่ต้อนรับ เฮ้ยเอาไป ไปไหวแล้วปิ้วเป็นไงบ้าง เอาระเบิดสิ เฮ้ยระวังนะระวัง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  ระวังเดี๋ยวมีอีกไม่ใช่หรอก เตือนให้ โอ้โหนี่ไง เฮ้ยก็โฮโล reload reload ก็โอเค อันนี้กับอันไหนดีกว่ากันนะ มันก็ดีทั้งคู่นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันยืนต้อนรับมันยืนต้อนรับเฮ้ยนี่ไงอ้าวจ่าโฟลี่ มันก็ชอบจ่าโฟลี่เลย มันยืนขวางขนาดนี้มันศัตรูโอ้ย มันจ้าเหลือเกินโอเคทุกคนผมเห็นรังของศัตรูอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปเคลียร์หน่อยไปเคลียร์หน่อย เอาศัตรูเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ้โห โอ้ยเกือบตายแล้ว โอ้ยแย่ ไหนละศัตรู โอ้โหเต็มเลย ออกไป ออกไปเร็วระเบิดมาแล้วบึ้ม โอเค เดี๋ยวเขารีบเคลียร์รีบเคลียร์ Overlord นี่คือ Hunter 21พวกเราได้คุมรังของศัตรูเอาไว้แล้ว โอเค เฮ้ยจะไปเรื่อยหนึ่ง จุดอพยพที่วอชิงตันบอกมาว่ากำลังมีรถออกไปอยู่แต่พวกมัน ช่วยหน่อยดีได้ไหม ช่วยหรือ โอเคพวกเรากำลังอยู่ตรงศัตรูเนี่ยแล้วก็พอเราเพิ่งผ่านกระสุนพวกมันมาโอเค รามิเรสไปใช้ sniper ซะโอเคไปหาเป้าหมายตรงตึกวอชิงตัน โอเคครับนี่คือวอชิงตันจุดอพยพนะพวกเรากำลังยื้อไว้อยู่แต่มีศัตรูเต็มไปหมดเลยช่วยยิงหน่อยดิ นี่ไงโอเค Hunter 21มีศัตรูกำลังไปที่จุดของคุณอยู่อะระวังด้วย มีศัตรู เฮ้ยยิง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  ศัตรูมาแล้วอุ้ยศัตรูมา เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเยอะเกินเยอะเกิน reload reload เอาไป ยิงศัตรูกำลังเดินเท้ามาอุ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โห ผมเห็นศัตรู ไม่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 ไปดูศัตรูรถถังศัตรูแล้วก็ฮอ ลามิเลสลองใช้ เนี่ยเอามาพอดี มาเลยครับ บึ้มโอ้โหสวยงาม จากโฟเล่ช่วยยิงหน่อย จะถือไปเท่ดิโอ้โห จ่ามีน้ำใจบ้าง จ่าจะยิงไหม จ่าดีมาก มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาเฮ้ยใครมันยิงโอ้ยโอ้โหใครมันยิงเนี่ยฮะ ใครมันยิง กัปตันก็ใช่เหมือนกัน เฮ้ยฮอ โอ้ยใจเย็นๆสิลูกใจเย็นๆอามิเลสแล้วเข้า รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มันก็ยิงเราเหมือนกันเนี่ย โอ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอีกคันอีกคัน เอาจ่าอย่าขวางดิ เดี๋ยวก็ตายหรอกจ่า โอ้โห เอาละโอ้โหมาทำไปแล้วพอดีเลยดีมากเลยไปบนหลังคาเร็วที่สุดนะพวกคุณอยู่ในอันตรายโอเคกันแล้วไปหลังคาทุกคนไปเร็วไปเร็ว เอาเร็วๆรีบไป1 นาที ดูตามมุมดูตามมุมเฮ้ยใคร จ้าจ้าจ้า ช้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอ้โห มันเยอะมากเลย reload reload มีต่อกันหมดเวลาแล้วกันหมดเวลาแล้วเร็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 ว โอ้จ้าศัตรู ไปเถอะไปเถอะแล้วเข้าขึ้นไปขึ้นไป โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ้โห ไอ้ฮอนี่คือ Dagger 21พอเราเข้าจุดแล้วจุดโดนจอดเป็นไงบ้าง โอ้กำลังไปอยู่ครับกำลังไปอยู่ Overlord หน่วยซิลมาบนราคาแล้วก็กำลังออกไป โอเคนะเราคุมจุดไปแล้ว ไม่หรอกนะ พวกมันโดนยิงกดหนักอยู่แล้วก็มีรถถังจากสงครามโลกอยู่ดูไม่ดีแน่นอนโอเค Overlord เดี๋ยวพวกเราจะช่วย ไหนนั่นใช่ไหม ยิงโอเคใช่ด้วย มีแซมโอ้โห ขบวนอากาศยาน Overlord ฮอโดนยิงไปแล้ว โอเคโอเคมีที RPG อยู่ตรงแถวแถว อนุสาวรีย์ โอเค แล้วยิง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  เต็มเลย มีรถของศัตรูโอ้โห เยอะมากเยอะมาก เยอะมากเฮ้ย RPG จะยิงทำไม โอ้โหเป็นเหมือนมดเลย Dagger กำลังโดนยิงกดหนักอยู่เนี่ยจากถนน โอ้โห มันจ้างคนมากี่คนเนี่ยฮะ ไอ้ ระวัง overheat รีบออกไปรีบออกไป ระวังโอ้โห ศัตรูโคตรเยอะ เร็วเข้าเร็วเข้ารีบไปรีบไป เสร็จแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โหอุ้ยฮอ ไหนเนี่ยอยู่ไหนโอเค Overlord พวกเราจะไม่ได้อยู่พวกเราเจอแซมฝูงใหญ่ที่อพาร์ตเมนต์ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคพวกเราสูญเสียการควบคุมโอ้โหแซมเยอะเลย เร็วเข้าเร็วเข้ารีบวิ่งขึ้นไป โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห เยอะจังโอ้โหแซมพระเจ้าแซมอ้าพวกเราโดนยิงแล้วไม่ได้ไม่ได้นี่คือ Dagger ช่วยด้วยพวกเรากำลังจะลงแล้วอุ้ย แตกยกลำ โอ้ยสมองเลือนลาง อ่ะ โอ้ย ยังไม่แตก สุดยอด จ่าอึดมากๆเลย โอ้โหเปื้อนเลือด จ่าเข้า cover มั่งดิ เอาไปแล้วก็ก้มไว้อุ้ยโอ้โห ยิง โอ้โห มันเยอะเกินมันเยอะเกินมันเยอะเกิน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง จ่าไม่ไหวหรอกเนี่ยเยอะเกิน เฮ้ยเดือดสามนัดอุ้ย จ่าโฟดี้ จะหมดแล้วเวรละกันไว้กันไว้ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ตายเหรอ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ